สวัสดีค่ะ แพม สรีนา ธีระวิทยาภิญโญค่ะ ตอนนี้เป็น director อยู่ที่ Scintilla Gioielli Multi Brand Italian Jewelry ตั้งอยู่ที่สยามพารากอนชั้น เอ็ม ค่ะ ธุรกิจนี้จริงๆ เริ่มต้นมา สามสิบ ปีที่แล้วอะค่ะ ด้วยคุณแม่แพมคุณสุวัฒนันท์ค่ะ คุณแม่โตมาจากครอบครัวที่ทำจิวเวลรี่ คุณตาเป็น jeweler เป็นร้านร้าน local jewelry อะค่ะทำมาตั้งแต่นานมาก ห้าหกสิบ ปีที่แล้ว แล้วก็คุณตาส่งคุณแม่ไปเรียน จี ไอ เอ เรียนดูเพชร เรียนดูพลอยมาตั้งแต่ซานตาโมนิกาตั้งแต่สมัยแบบสามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วก่อนแต่งงาน คุณแม่ก็ถูกปลูกฝังมากับครอบครัว เขาก็เลยชอบจิวเวลรี่มาก พอเขาแต่งงานออกมา จริงๆ คุณพ่อไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้เลยค่ะ คุณพ่อทำเกี่ยวกับ construction คนละสายเลย แต่คุณแม่เขาก็ passion เกี่ยวกับจิวเวลรี่เขาก็เลยมาทำของเขาเอง แล้วเขาก็อยากทำสิ่งที่แตกต่างกับสิ่งที่คุณตาทำมากับสิ่งที่เมืองไทยมี เขาก็เลยเริ่มที่จะนำเข้าสินค้ามาจากอิตาลี จริงๆ เราก็ซึมซับมาตลอด แต่เราไม่ตอนแรกเราก็ไม่รู้ตัว เราก็รู้สึกว่าเราชอบแต่งตัว เราชอบแฟชั่น เราชอบจิวเวลรี่ แต่เราก็ไม่ได้รู้ว่าเราแบบชอบจิวเวลรี่มากขนาดนั้น พอเริ่มเรียนมหาลัยอะค่ะแพมก็เรียนแฟชั่นมาแฟชั่น merchandise เป็นเรียนตอนตรีอะค่ะ เสร็จโทแล้วก็มาต่อ เอ็ม บี เอ Luxury Brand Management อีก คือแล้วเราก็แล้วแพมก็ไปทำงานข้างนอกมาแพมก็เริ่มงานจากงานแฟชั่นทำ Valentino Jimmy Choo ก่อน แล้วก็มาทำ Chanel แล้วก็เออ แล้วแม่ก็แบบจริงๆ ก็คือชอบแต่งตัวชอบสายนี้อยู่แล้ว ให้กลับมาทำที่บ้าน เพราะว่าแพมเป็นลูกสาวคนเดียว แม่คิดว่าแพมก็น่าจะควรที่จะมาทำสืบทอดตรงนี้ ก็แพมก็มาจอยประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วอะค่ะ ก่อนโควิดแค่แป๊บเดียวเอง แล้วจริงๆจริงๆเราก็ชอบ แต่เราก็ยังแบบไม่ได้ไม่ได้มาเจอธุรกิจจริง ๆ จังๆ พอมาทำแล้วก็ยิ่งอินยิ่งแบบเออเข้าใจว่าแบบ เฮ้ย จริง ๆ เราชอบจิวเวลรี่นะ เราชอบ accessory เราชอบแต่งตัวเราคอลเลกชันหนึ่งจริงมันมีเยอะมาก เราชอบอะไร หรือใครชอบอะไรมันไม่เหมือนกัน คือเรามีสิทธิ์ที่จะชอบในสไตล์ของเราได้ ซึ่งแต่ละคนอะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ละแบรนด์ก็ offer อะไรที่ไม่เหมือนกัน Variety แต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญคือแต่ละแบรนด์เขามี character ของตัวเอง อันนี้แพมว่าสำคัญ คือเราชอบแบรนด์นี้เพราะ character นี้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนคนอื่น เราสามารถเลือกรุ่นที่เราชอบได้ เทรนด์ของแพมอาจจะไม่เหมือนร้านอื่นนะเนาะอาจจะต่างกันนิดนึงคือ ของแพมอะแพมรู้สึกว่า color stone สำคัญมาก แล้วก็เมืองนอกเขาให้ความสำคัญกับ color stone อยู่แล้ว แล้วก็ต่างชาติเขาสะสม collect color stone อยู่แล้ว เพราะอะไร color stone บางชิ้นมีชิ้นเดียวในโลก มันไม่มีทางเหมือนกัน คือมันไม่เหมือนเพชร เพชรร้อยเม็ดห้าร้อยเม็ดก็คือหนึ่งกะรัตก็สามารถหาได้สองกะรัตหาได้สามสิบตังค์มันคือมันมาได้เรื่อยๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น จี ไอ เอ เซอร์ เอช อาร์ ดี หรือว่าอะไรต่างๆ คือมันมาได้หลายรูปแบบ แต่ว่า color stone บางอย่างมันมีแค่ชิ้นเดียวในโลก และลูกค้าแพมก็เป็นลูกค้าพิเศษ unique เขาก็มองหาสิ่งที่ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว unique แตกต่าง แล้วก็ one of a kind ก็คือ key ของเรา เราขายสินค้า one of a kind จริงๆ เยอะพอๆกับสินค้าที่เป็น affordable piece อะไรอย่างเงี้ย ใช่ คนคนหลาย ๆ คนจะแบบเห็นของเรา เราคิดว่าลูกค้าส่วนใหญ่เราจะเป็นต่างชาติแน่ ๆ แต่จริง ๆ ไม่เลยค่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าแพมเป็นคนไทย ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นต่างชาติ สไตล์แพมเป็นมินิมอลเรียบ แล้วก็ ชอบเก๋ชอบความแตกต่าง คือ mix and match เอาอะไรก็ได้มา match ให้มันเป็นตัวของเราเอง ไม่หวานเลยค่ะ เป็นคน เท่ เป็นคนแบบ masculine มากกว่า feminine ใช่ เวลาของที่เลือกก็จะออกแบบ แมนแมน timeless มากกว่า ไม่หวานเลยไม่มีสีชมพูในตู้เสื้อผ้า สีชมพูไม่ได้เลย ดอกไม้นี่ก็แบบโอ้ไม่ได้ อย่างน้อยปีละครั้งอะค่ะ ก็ต้องไปอิตาลีแพมจะบินไป buy ที่อิตาลีอยู่แล้วปีละครั้ง แล้วก็ฝรั่งจะมาด้วย คือสมัยก่อนยุคสมัยก่อนใช่ไหมคะ เราต้องไป buy อย่างน้อยสองครั้งต่อปี ที่เราจะไปเจอซัพพลายเออร์แต่ยุคสมัยเนี้ยซัพพลายเออร์มาหาเราบ่อยมาก ก็คือแพมจะมี visitor แบบทุกสองเดือนเลยแหละ แล้วก็คือบางทีบางทีเดี๋ยวนี้ก็คือพอโควิดมันเปลี่ยนนะคะมันทำให้เราเริ่ม buy ออนไลน์เยอะขึ้น คือเราไม่จำเป็นต้องไป buy ทุก season เรา buy ออนไลน์บ้าง เราไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปปีละครั้ง พักผ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แน่นอน work life balance ก็นอกจากงานผมก็จะอยู่ทะเลเลย <laughs> ใช่ค่ะ ชอบทะเลมากก็คือ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ทำงานแล้วมีวันหยุดยาว ก็คือผมจะอยู่ทะเลเลย ออกเรือเที่ยวทะเลอยู่เกาะอะไรอย่างเงี้ย adventure แต่ไม่มากไม่มากก็คือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กลัวเลยไม่กลัวแดดเลยสะท้านต่อแดดมากชอบ
แล้วอย่างนี้ skincare
skincare ก็จริงๆไม่อยากบอกเลย คุณแม่เป็นคนดูแลให้นะคะคุณแม่คุณแม่เป็นคนชอบ skincare แพมเป็นคน chill มากค่ะไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบดูแลตัวเองเยอะขนาดนั้น แต่คุณแม่ก็คือ ออกเรือแล้วนี่เซตนี้ก็คือจะจัดมาให้เราก็ดูแลไป แพมคิดว่าอนาคตของชินติล่านะคะมันมันไปได้อีกมัน expand ได้อีกเยอะมาก เนื่องด้วยแบบคนสมัยเนี้ยเขารับเขาพอเขารับและเขาชอบการแตกต่างมากขึ้น หมายถึงเด็กรุ่นใหม่อะเท่าที่ดูเทรนด์ตอนนี้แล้วอะเด็กๆก็คือ ชอบความแตกต่าง เด็กก็คือเก๋และเปรี้ยวและฉีกคือ character คือเป็นตัวของตัวเองสูงมาก และกล้าแสดงออกและกล้าตัดสินใจ แพมคิดว่าคนพวกนี้จริงๆคือ ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าแพมนะ เพราะว่าลูกค้าแพมทุกวันเนี้ย เป็นผู้หญิงที่ independent successful ส่วนใหญ่ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ เอ้ย ลังเลคิดก่อนอย่างเงี้ยไม่มีเป็นผู้หญิงที่เก่งและตัดสินใจได้เลยว่าฉันชอบอันนี้ฉันชอบอันนี้ฉันไม่ชอบคือเป็นแบบชัดเจนสุดๆ ใช่แพมก็เลยคิดว่ายิ่งเด็กรุ่นใหม่อ่ะเขายิ่งโตมาใน way ที่เขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจทุกอย่างเลือกในสิ่งที่เขาชอบ อันนั้นนะมันอาจจะทำให้เราจูนเจอกัน กับลูกค้าในอนาคตได้เยอะมาก แล้วก็ก็มี plan ที่จะ expand นะคะ ให้แบรนด์โตขึ้นด้วย core หลักของชินติล่าก็คือ keep อิตาเลียน Italian business อยู่แล้ว ก็คือ Italian craftsmanship เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรา และไม่มีใครก๊อปปี้ได้ถึงก๊อปได้มันก็จะมีมันก็ไม่ได้ exactly เหมือนกัน อันนี้คือสำคัญ เพราะว่าเทคนิคที่เขาส่งต่อมา ร้อยกว่าปีอะไรเงี้ย แล้วก็ craftsmanship ฝีมือเขาค่อนข้าง ดีมาก ๆ ค่ะ แบบคือกล้าพูดเลยว่า quality ของ Italian jewelry อ่ะคือดีที่สุดค่ะ